เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมอยู่นี้พบกับเกม Amnesia The Dark Descent นะครับโอเคต้องอ่านถูกอ่านผิดไงต้องขออภัยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมากันที่นี่นะครับ รู้สึกว่าถ้าที่ผมจำได้เนี่ยตรงนี้นะครับมันก็น่าจะมี อะไรไหม พงถ่านอะไรอย่างเงี้ยมีไหม มีไหม เมื่อครั้งที่แล้วนี่ผมจำได้ว่าผมไม่ได้เข้าไปในห้องใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าผมจะพลาดอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอเติมตะเกียงก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะ น้ำมันตะเกียงนี่สำคัญมากๆถ้าเราไม่มีมันครับก็ไม่มีเราในวันนี้ โอ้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  อะไรวะเนี่ย
You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum?
What
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good.
เสียงอะไรเนี่ย
This route might be a little longer, and in the other direction.
โอเคไม่รู้นะครับ ก็นะครับเท่าที่ผมจำได้นะก็คือว่า เหมือนเราต้องไปหาอุปกรณ์นะครับท่านผู้ชม ไปคล้ายเหมือนเป็น คล้ายเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นกุญแจนะครับ กุญแจที่แบบว่าเปิดประตูนี้ได้อะมันเป็นกุญแจอะไรก็ไม่รู้นะผมลืมนะ แล้วก็ ขึ้นลิฟต์ไม่ได้ครับตอนนี้ธรรมดาจะขึ้นได้ใช่ไหมมันต้องแบบว่าต้องไป หาของก่อนนะครับโอเคแต่เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาของกัน ไม่รู้ว่าของสิ่งนั้นจะอยู่ที่ไหน ชั้นบนหรือเปล่า โอ้ตายแล้วครับเกมนี้ เราไปที่ห้อง study แล้วกัน study ห้องนอนแห่งความ ทรมานเราเล่น เหมือนให้เราหาอะไรบางอย่าง แน่ๆ ห้องนี้อีกแล้วเหรอ ห้องแบบนี้อีกแล้วเหรอ เอามา มีอะไรไหมห้องนี้ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะเปิดไฟนะครับท่านผู้ชม มันเปลืองตะเกียงนะครับเรื่องของเรื่องอ่ะมันไม่ใช่หรอก นี่อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ห้องนี้แบบ เป็นห้องที่แบบ ไม่มีอะไรเลยครับ เสียงอะไรวะ เสียงน่ากลัวมาก เสียงเหมือนอะไรร้องอยู่อ่ะ ไม่อ่าน หนังสือโป๊ เก้าอี้ดนตรี ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชม โอเคโอเคโอเค ไปห้องอื่นแล้วอย่างรวดเร็วนะครับ ตะเกียงมันจะหมดถ่าน มันจะหมดไฟ เฮ้ยห้องอะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยมีค้อนมีเลื่อย มีค้อนมีเลื่อย โอ้โห ดูรูปฝาผนังเหมือนกับ มี สุนัข แบบ สุดยอด อุปกรณ์ครบเซต กรรไกร โอ้โหมีหัวหมาด้วย <laughs> นี่มันซุปหัวหมาเนี่ย มีมีดนะครับ เอา
Let's see what you have to offer.
มีอะไรปะวะ เดี๋ยว เหมือนเสียงแบบกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่เหมือนแร่อะไรบางอย่างเลยอะ
What a mess. I should have sharpened the saw.
เสียว
But I can sense it.
เหมือนกับว่า
It's definitely there.
กำลังทำอะไรบางอย่างนะท่านผู้ชม โอ้ my god นี่มัน อะไรกันเนี่ย กระต่าย โอ้โหมี นกกำลังเหน็บตะปูอยู่ด้วย ถอนได้ไหมเนี่ย โอ้โหมีแผนที่เป็น เอาไว้ล่าสัตว์แล่สัตว์ชัดๆ ห้องนี้มันห้องอะไรวะเนี่ย อุ้ยโอ้โห เดี๋ยว ตกใจหมด เดี๋ยวนี้มันห้องอะไรเนี่ย มันเป็นเกมที่แบบว่าจิตวิทยามากๆท่านผู้ชม ประสาทแดกได้นะครับเกมนี้ ไม่อ่านครับ ใครวะเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่เปล่าวะ แดเนียลวะเนี่ย ใช่นายหรือเปล่าเพื่อน ห้องนี้ก็คงไม่มีอะไรครับท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวผมจะออกกันแล้วนะ อย่ามีอะไรนะ เป็นห้องตันๆครับตรงนี้ นะครับเหมือนจะไม่มีอะไรที่นี่ ตะเกียงก็ใช้บ่อยไม่ได้ด้วย อุ้ย ไม่ โอ้โหพอเข้าถึงตรงนี้ผมรู้เลยครับท่านผู้ชม พอเข้าถึงตรงนี้ผมรู้เลย ผมจำได้เลยนะครับว่าต้องทุบกระจกนะครับ นี่ครับนี่ครับแบบนี้ครับแบบนี้ โอเคโอเค <coughs> รู้สึกว่าเราต้องเดินให้ดีใช่ไหม โดดอึ๊บโอเค โดดอึ๊บ ต้นไม้โคตรอ่ะ อึ๊บ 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 เสียงมันเซ็กซี่ไปไหน โอเคมาห้องนี้ได้นะครับท่านผู้ชมห้องนี้เป็นห้องอะไรวะเนี่ย มีแปนอะไรบางอย่างด้วยนะครับ หนังสือ X ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยผมเห็นเฟืองแบบนี้แล้วมันคุ้น ซึมเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีอะไรครับ ไอ้นี่มันเหมือนแบบเป็น เอาไว้ใส่อะไรบางอย่างเลย เติมโอเคกำลังดีเลย ไอ้ตรงนี้ไอ้นี่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอ้นี่มันเหมือนกับเอาไว้เสียบในอะไรนะผมจำไม่ได้ละ รู้มีอะไรเบอร์ เป็นคล้ายๆเหมือนกับว่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับท่านผู้ชม เคยดูจากจักรงงครับ ย่อสี่กุมาร เดี๋ยวเอาไปเล่นดีกว่า เยอะ สี่กุมารสี่กุมาร เปิดสิโอ้มีของดีครับ มืดในห้องเนี้ยจุดไฟทั้งหลังก็ยังดีนะ ทำลายไม่ใช่ของเราเราทำลายหมด ในห้องนี้เปิดไม่ได้เหรอรู้สึกว่าจะไปไม่ได้ด้วยนะครับ แผนที่ไอ้รูปนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้ตายแล้ว มันห้องอะไรวะเนี่ย เติมน้ำมันกับตะเกียงก็พอ นายจะให้เราแค่เติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็เดินออกใช่ไหมเพื่อน อุ้ยอุ้ย ประตูปิดว่ะ โดดอึ๊บ เสียงนกร้องอึ๊บ อึ๊บ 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 โอเคแต่ตรงนั้นคงจะโดดเข้าไปได้นะ แน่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  โอเคห้องนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ไปแล้วครับท่านผู้ชม ส่องแป๊บไม่มีนะครับเพื่อความปลอดภัย โอเคพับไฟเก็บ ไม่มีนะเราไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า เดี๋ยวต้องไปดูอีกแถบหนึ่งครับอีกแถบหนึ่งเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆ ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้แถบนี้แถบนี้ มันต้องมีอะไร รู้สึกว่าภาคนี้นะครับ จะเป็นภาค2ต่อจาก A Machine for Pig นะฮะ ที่ผมจำได้ มาถึงก็เอาเลยเหรอ
My journal is gone. What would they want with my journal?
โอเค ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชม กระต่าย น้ำมันหมู ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ โอเค เอกสาร
2nd of July, the French.
ไม่อ่าน อ่านไม่ออกก็ไม่ต้องอ่านนะครับท่านผู้ชม จะอ่านทำไม โอเค ไม่ เอ้ย ไอ้นั่นแน่นั่นแน่ น้ำยาหลอนประสาท น้ำยา การหัวใจเต้นแรงนะครับ เหมือนน้ำยาแบบว่าเอาไว้กันโรคหัวใจอะไรประมาณนี้ โอ้นี่มันห้องนอนเหรอ เป็นห้องนอนที่น่านอนมากๆ รูปเหมือนจะขาดหายด้วย โอ้มี ผมว่าต้องแอบแน่ๆ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ไม่มีอะไร ไม้งัด ผมว่าได้ใช้งานแน่ๆ
3rd of July, May 2nd. I can hesitate.
ไม่อ่าน เป็นเตียงนอนอ่ะ ถ้าเราสัมผัสนี่คือสัมผัสใหม่แห่งการจับเตียง โอ้ สัมผัสใหม่
Daniel.
What?
อะไรอยู่ เนี่ย
Still having nightmares, I see.
Yes, I can't shake them. They come every night.
We'll put a stop to them. You'll see.
โอเคครับ อะไรก็ไม่รู้ว่าไปต่อ ต้องขอโทษด้วยนะที่ผมอ่านไม่ออก ต้องงัดใช่ไหม เนี่ย อี ทีเดียวพัง ทีเดียวพัง
The key. Please, let it be here.
ทีเดียวพัง อะไรวะ อุ้ย มันมาแล้ว เดี๋ยว โอ้ ชิด ไม่ โอ้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ท่านผู้ชม เหมือนมีอะไรกำลังจะมา เฮ้ย มันเดินเข้ามาแล้ว เดี๋ยว โอ้โห ตัวอะไรวะ ตัวอะไร อุ้ย โอ้โห โอ้ โอ้ my god ไม่นะเว้ย โอ้มันกำลังเดินไปทางนั้นน่ะตัวอะไรวะ ขากระเพกไปเลย มันจะเดินกลับมาไหม มันเดินกลับมาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็เดินเลี้ยวนี้ โอ้ รอดแล้วกู
4th of July.
มันไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ my goodness มันตัวอะไรวะ นี่อะไรอ่ะออกได้ด้วยเหรอ
Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then.
อ๋อต้องทำลายอ๋อนี่กุญแจ โอเคครับได้กุญแจมาแล้วครับท่านผู้ชม เราได้กุญแจมาก็หมดปัญหานะครับ <coughs> รู้สึกว่ากุญแจเนี่ยนะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับ ต้องเอาไปเปิดห้องไหนสักห้องหนึ่ง หรือเปิดประตูฝั่งนั้นวะประตูใหญ่อะ เว้ยเดี๋ยวโอ้โหตกใจ ตัวอะไรเนี่ยตัวของใคร มันตัวของใครวะเนี่ย ผมเคยจำได้ตรงนี้มันจะมีเลือดใช่ไหม
Don't forget your bag, Daniel.
I won't, Herbert.
There is no shame in using a parasol in the desert. As it happens, it's imperative to your survival.
But it looks ridiculous.
The shame will hurt much less than dying, I assure you.
โอเค อะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม แต่ประเด็นคือตรงนี้ผมเคยเอามือจับแล้วมันจะมีเลือดอ่ะ ใช่ไหมถ้าผมลงไปนี่ จะมีอะไรปะวะ <laughs> อย่านะเฮ้ย คงไม่มีอะไรมั้ง โอเค หรือว่าเป็นกุญแจเปิดประตูด้านล่างนี่วะ เฮ้ยไม่น่าจะใช่ เฮ้ยเออมันมีห้องตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม มันไปได้ปะวะเปิดไฟแป๊บเปิดไฟแป๊บ เฮ้ยไปได้เว้ยเฮ้ยห้องนี้ ประตูใหญ่เนี่ย เฮ้ยประตูนี้ไปได้ว่ะเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรวะมันเป็นตัว มันชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้ ห้องนี้มันมืดมากอ่ะ มันเป็นกุญแจเปิดห้องไหนกันแน่วะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเปิดละกัน ผมมาห้องนี้ละอุ๊ยอุ๊ยกระตุกอะไร กระตุกผีปะเนี่ยกระตุกผีใช่ปะเนี่ย โอ้ห้องอะไรวะเนี่ย มีเลื่อยมือเต็มไปหมดเลย มีของเต็มไปด้วย โอเคโอ้ยมันกระตุกอะไรเนี่ยกระตุกผีเหรอ อะไรอ่ะ เหมือนเป็นอุปกรณ์ เฮ้ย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  ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมเห็นเหมือนผมไหม มันเหมือนมีตัวอะไรอ่ะ ผมเห็นตัวอะไรกำลังเดินอยู่อ่ะ กระตุกเพราะโหลดผีใช่ไหม ผมคนท้าทายด้วย
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home.
แอบมุมก่อน เสียง No get away from me what มันหายไปแล้วครับท่านผู้ชม ล็อกครับท่านผู้ชมดูดิ กุญแจเปิดห้องนี้ป่าวะ ไม่ใช่ครับ นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อผมนึกออกแล้วตรงนี้คืออะไรท่านผู้ชม ไอ้ตรงนี้ครับเหมือนเราต้องไปทำอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อที่จะ มันต้องทำอะไรบางอย่างครับแล้วก็ ต้องไปหาระเบิด เฮ้ยอันนี้สกัดได้ปะวะ ไม่ได้ครับไม่ได้ ชิบหาย จะบอกนะต้องไปด้านล่าง no ไม่นะ จุดก่อน จุดก่อนจุดก่อนเพื่อความปลอดภัย ห้องนี้มันห้องอะไรวะเนี่ย โอ้ยโทษโทษไม่อ่านไม่อ่าน เราไม่เน้นอ่าน ถ้าคุณไม่ปลอดภัย จุดตรงนี้ด้วยครับเพื่อความปลอดภัยเผื่อมองไม่เห็น จะเอ๋มีใครไหมไม่มีผมอาจจะเล่นเร็วนิดนึงนะ โอเคนะแม่งเย็นเย็นมากๆแล้วแล้วก็มีเสียงอะไรแทรกเข้ามาด้วยนะฮะ ก็เลยบอกว่า ไม่ค่อยปลอดภัยเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยปลอดภัยเรียกว่าอะไรไม่ค่อยสะดวกนะครับก็เลยบอกว่าไม่อยากจะให้มีอะไรรบกวนเยอะแยะนะครับ นั่นแน่โอเคได้ละ อ๋อผมรู้แล้วเนี่ย มันเอาไว้ ไม่ใช่เหรอ เราไปทำอะไรอ่ะ นี่ป่ะ ไม่ใช่เหรอ หรือต้องเจาะ ผมจำได้ที่มันเอาไว้เจาะถังอะ ถังนี้ปะ ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่มี สักห้องไหนสักห้องนึงเนี่ยแหละ ห้องนี้ไม่มี โอเคเจออุปกรณ์ละ โอเคครับท่านผู้ชมเจออุปกรณ์ละ เดี๋ยวนะ ผมต้อง โอเคได้แล้วครับได้แล้วครับ อุปกรณ์เจาะรู เจาะรูอะไรวะ อ๋อนี่ไงเนี่ย โอเคแล้วเอานี้ลองครับ อันนี้เท่าที่ผมจำได้ โอเคได้มาแล้วครับท่านผู้ชม แล้วไงต่อ แล้วก็ขึ้นเลยได้ไหม ขึ้นเลยได้ไหม ขึ้นเลยนะ เข้าไปแล้วนะตัวเอง ขอกล่องไปด้วยเขากลัว กล่องไปด้วย ขนลุกเรื่อยๆเลยอ่ะ ขนลุกเรื่อยๆเลย มันตื่นเต้นมันกดดันนิดหน่อยนะครับเผื่อจะมี กลัวมันมีอะไรจับสแกร์ดิ โอเคครับแม่งตัวหนังสือโคตรน่าเกลียด โอเคโอเคเอาเทียนลง โผล่มาห้องกลางครับท่านผู้ชม ธรรมดาผมจำได้น้ำจะเป็นเลือดใช่วะทำไมตอนนี้ไม่เป็นวะ เราได้ของมาแล้วครับแล้วต้องมาทำอะไร มาห้องนี้ใช่ไหม กุญแจนี่มันเอาไว้เปิดได้ปะวะ เฮ้ยเอ้ยได้เว้ย ได้เว้ยเฮ้ย เอ้ยตกใจเหมือนกัน ได้รู้เรื่องนะครับ แม้วันนี้ โอ้ โอ้นี่มันอะไรกันวะเนี่ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยว ภารกิจนี้ยาว แน่ๆไม่อ่านครับ
July, as I was.
เราสด เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมขอพับไฟลงก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวติดไฟตรงแถว ไฟแถวไหนวะที่ผมเห็นเนี่ย โอเค มันจะเปลืองไฟนะครับ มันจะมีอยู่ใช่ไหมที่มันบอกว่าโน้ตอะ อะไรวะ โอเค ไม่ใช่ อันไหนจะเป็นโน้ตใหม่ อันใหม่ล่าสุดแต่ผมก็จำไม่ได้นะ ไม่ใช่แน่นอน เราต้องไปหาครับ ไปหา โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน ไม่ได้หาข้อมูลหรอก วิ่งไปหานะ ไปหากระดาษ โอเค กระดาษ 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 ห้องนี้มีอะไรเปล่า ผมจำได้เลยไอเนี่ยสำคัญ เอ้ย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 เมื่อกี้นี่มันเป็นอะไรนะ ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม เมโม่อะ ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้แหละ อ๋อ เป็นนี่ครับ ให้ แสดงว่าอันนี้ก็เป็นอันท้ายใช่ไหม โอเค โอเค เดี๋ยวเด้อ จุดไฟไว้ก่อน ผมจำได้คืออันนี้ต้องเอานี่ไปใส่ก่อน อันสีเขียวนี่ก็ต้องเป็นอันนี้เปล่าวะ ไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวต้องไปหาครบก่อน ผมจำได้เนี่ยมันต้องสำคัญ มันต้องลากไปด้วย ผมจำได้ ไป โอเคนะครับ มันนานแล้วนะครับ ไม่เป็นไร อย่าคลิปนี้นะครับ ต้องขอหยุดกันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มาติดตามรับชมกันใหม่นะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้ทุกท่านจะชอบกันนะผมสำหรับท่านใดที่ชอบอย่าลืมฝากกดใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย